ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆในวันฝนตกนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ ต๊อกแต๊ก มาดูนะคะ พี่วันดีเอาอีกแล้วนะคะ พี่วันดีนะคะ ตัวแสบมากเลยนะคะ ทำอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไหนอะไร อะไรฮะ อะไรเนาะ ต๊อกแต๊ก ไปดูกันนะคะ ว่าเขาทำอะไรเขานี่แหละนะเขาว่าเรียกช้างพังนะคะ พังทุกอย่างเลยนะคะ ดูนะคะ รั้วนะคะรั้ว รั้ว แต่ละที่ฝั่งโน้นก็ เซไป หาพี่น้ำหวานแล้วนะคะฝั่งนี้ก็ คือ เขาว่าช้างพังนะคะ นี่นะคะ เตียง เตียงที่ขายผลไม้ทุกวันนะคะ ก็จะเป็นเศษไม้แล้วนะคะ พังทุกอย่างนะคะ เพราะว่า เมื่อวานก็ไว้ตรงนี้นะคะ ก็ ไม่จะไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ว่าเราผูก พี่วันดี ไว้ใกล้เตียงนะคะ พี่วันดีจะผูกอยู่ฝั่งนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเอาเอาได้ยังไงไม่รู้นะคะ ตรงนี้นะคะ ผูกไว้หลักที่สามนะคะ ไม่ใช่หลักที่สองตรงนี้นะคะ หลักที่สาม แต่โซ่เขาก็มือตัวเขาจะมาถึงตรงนี้นะคะ แต่ว่าเตียงจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ มือก็น่าจะถึงแค่เลยเสามานิดเดียวนะคะ เตียงจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ เป็นเศษไม้เลยนะคะ ไว้ เป็นฟืนแล้วนะคะ แก้หนาวไว้ก่อไฟแก้หนาวนะคะ พังหมดเลยนะคะ พังหมดทุกอย่างเลย ไม่รู้ว่าเขาเขาเอาได้ยังไงนะคะ น่าจะนอนกลิ้งเอาเลยนะคะ สงสัยนอนกลิ้ง กลิ้งเอาเลยนะคะ เขาฉลาดมากเลยนะคะ พี่วันดีฉลาดมาก ฉลาดทั้งเรื่องโซ่ ฉลาดทั้งเรื่องเอาของที่ อยู่ใกล้ๆมือนะคะ เราคิดว่าเขาไม่น่าจะเอาถึงนะคะ แต่ว่า โดยความเป็นจริงแล้วเขาเอาถึงนะคะ เหมือนกับเตียงที่อยู่ตรง ตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ใกล้ๆพี่วันดีนะคะ ก็อยู่ไกลนะคะ ความสามารถของเขาไม่รู้เขาทำได้ยังไงนะคะ เอาไปพังหมดเลยนะคะ ต่อไปจะเอาอะไรใส่ผลไม้ขายให้กินอ่ะเด็กๆ มาตีจังเลย อืม สุดยอดเลยพี่วันดีนะคะ เขาเขาได้มาจากพี่น้ำเอ้ยพี่บานเย็นนะคะ เรื่องแกะโซ่นะคะ เล่นโซ่ แก้โซ่นะคะ ได้มาจากพี่บานเย็น เพราะว่าเขาอยู่แต่ก่อนเขาจะอยู่ด้วยกันนะคะ เขารู้วิธีนะคะ เขาเรียนรู้เร็วมากเลยนะคะ เห็นพี่บานเย็นแกะโซ่นี่ปุ๊บเขาเรียนรู้ พอมาถึงบ้านเขาเริ่มเริ่มทำแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ ต้องใส่สองสองชั้นนะคะสเกิลสองชั้น แต่เมื่อคืนนะ ก็ไม่คิดว่าจะ เอาถึงนะคะ แต่ก็เอาถึงจนเอาไปพังหมดแล้ว ฝั่งโน้นก็ของคุณยายนะคะ คุณยาย จะตีกันกับพี่น้ำหวานนะคะ คุณยายบุญช่วยนะคะ จะตีกับพี่น้ำหวาน อ่า น้องน้ำหวานนะคะ ก็เซไปหมดเลยนะคะ เหล็กฝั่งโน้นเหล็กรั้วนะคะ เซหมดเลยนะคะ น้ำตาน้ำตาจะไหลอีกแล้ว ไปดู ตาใกล้ๆน้ำตาคุณยายจะ น้ำตาไหลอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไหลอยู่นะคะ เป็นไร อ๋อคุณยายน้ำตาไหล ยังไม่ไหลไม่เคยไหลนะคะ หยุดไปตั้งนานนะคะ เพิ่งเห็นไหลวันนี้อีก สงสัยโดนต้นสับปะรดแน่เลยเลือดไหล เข้าตาหรือเปล่า ไม่ไม่ไหลนานแล้วนะคะ เพิ่งเห็นวันนี้อีก น้ำตาไหลเป็นฟองเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยเอายา หยดให้นะคะ แน่ จะเอ๋ตอกแตกแกะอะไรกินกับ ปากพี่นะ นี่นะคะ นี่นะคะคือช้างพังนะคะ ที่วันดีพังพังไปอีกแล้วนะคะ พังทุกอย่างเลย จะเอาอะไรใส่กล้วยให้ขายให้กินล่ะบัดนี้ฮะ เอาหยังขายให้กินล่ะสิว่างมองใดล่ะบัดนี้ ว่างน้ำดินบ่ อืม ฉลาดมากเลย ถ้าอยู่ใกล้ๆถ้าเตียงอยู่ใกล้ๆตัวจะไม่ว่าอะไรเลยนะคะนี่อยู่ไกลมากอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เราจะปลูกอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่เสานี้ จะเป็นสามเสาไปนู่น เตียงก็จะอยู่ฝั่งโน้น เอาได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ เขาไม่ได้หลุดนะคะ ไม่ได้หลุด นี่นะคะ เดี๋ยวจะป้อนกล้วยนะคะ เดี๋ยวจะป้อนกล้วยให้กับเด็กๆด้วยนะคะ จากคุณแม่ อ่า ควานเจียวนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หนุนผลไม้กับควานเจียวเอามาให้นะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะจะเอากล้วยมาป้อนให้กินนะคะ ยี่สิบสี่หวีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอากล้วยก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอากล้วยก่อนนะคะ มีสองหวีละสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะคะ ยี่สิบแล้ว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่หวีนะคะ ขอบคุณคุณ แม่นะคะ ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ที่ ได้นำผลไม้ฝากมาให้กับควานเจียวนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ควานเจียวเอามาให้ที่บ้านแล้วนะคะ ยี่สิบสี่หวีนะคะ เราจะป้อนน้องช้างเลยนะคะ เอาไปยังไงเนาะเนี่ย เดี๋ยวเอาเอาไปป้อนเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ ขอให้มี ความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ มอบกล้วยผลไม้หวานๆให้กับ น้องๆช้าง นะคะ จากคุณ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ฝากมาอุดหนุนให้กับ น้องๆนะคะ ตอกแต๊กคุณช่วยพี่วันดีนะคะแม่แบงค์นะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณความเจียวนะคะ กล้วยยี่สิบสี่หวีนะคะ ตอนนี้เราก็ให้กับน้องๆได้กินแล้วนะคะ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้มีโชคลาภร่ำรวยนะคะยี่สิบสี่หวีนะคะ แบ่งให้แม่แบงค์ด้วยไหม ยี่สิบสี่หวีของควานเจียวมาให้เมื่อวาน จากคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ มอบผลไม้ให้กับเด็กๆนะคะ ให้กับคุณยายนะคะ ป้อนให้ตอกแตกหน่อย คุณยายนะคะ หิ้วไว้เลยนะคะ สองหวีโอบไว้เลย สองหวีนะคะ ดูพี่วันดีนะคะ มีการตุนไว้ด้วยนะคะ ไหนมาดูซิตัวแสบ เสียบไว้ได้ยังไงนี่ดูนะคะ เสียบไว้ได้ยังไงนะคะ ดู พี่วันดีนะคะ ฉลาดมากเลยนะคะ ดูกินกล้วยก็มีการตุนไว้อีกนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณที่มอบอาหารหวานๆให้กับน้องช้างกล้วยเป็นกล้วยนะคะ ยี่สิบสี่หวีนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี คุณแม่ เอฟ ซี ใจดีใจบุญนะคะ ที่อุดหนุนผลไม้ของช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ ทุกวันก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเช่นกันนะคะ ขอให้มีโชคลาภร่ำรวย มั่งมีสีสุขนะคะ พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอให้ทุกท่าน รวยแล้วรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ